ยางรถมอไซค์นะครับ ตอนนี้ก็ หมดแล้วครับ เสื่อมสภาพเรียบร้อย ใช้มาประมาณ น่าจะ สามหมื่น กิโลครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ เพราะว่าเส้นนี้ซื้อมาประมาณ ไม่ถึงพันนะครับ ประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย นี่นะครับ ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าตอนนี้ใช้มาแล้วประมาณ สามหมื่น โลนะครับผม ตอนนี้ก็ ดอกยางหมดแล้วนะครับ นี่ครับ หมดไม่หมดก็ดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ข้างในนี้ก็คือ เส้นใยที่อยู่ข้างใน ยางนะครับ ก็โผล่ออกมาเรียบร้อย ก็ส่งสัญญาณบอกว่าต้องเปลี่ยนแล้วครับ อันนี้เป็นยางล้อหลังนะครับ ยางจูบเลส ที่ไม่มียางในนะครับผม เป็นยางของรถมอไซค์ใน รุ่นคาร์ด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ขึ้นไป ก็คงต้องเปลี่ยนครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนก็ ต้องดูแลเรื่องยางกันหน่อย เพื่อที่จะได้ขับขี่แบบปลอดภัยนะครับ ตรงนี้ก็แตกแล้วครับ ฉีกแล้ว ก็เป็นไป ตามอายุตามระยะเวลาของเขานะครับ ตามการใช้งาน ไม่มีอะไรที่จะคงทนถาวรนะครับผม ต่อให้ยางแพงนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันอยู่ดีนะครับ ถ้าถึงอายุ ครบอายุการใช้งานของเขาอันนี้ก็เป็นรอย เริ่มฉีกแล้วครับ สังเกตได้ว่ายางเขาจะกิน กินไม่เท่ากันนะครับ บางที่ก็ยังเหลือดอกยางอยู่ อีกบางที่ก็ เริ่มที่จะหมดแล้วนะครับ ครับ เพิ่งสังเกตเห็นเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า ดอกยางเริ่มที่จะ กินไปเยอะแล้วนะครับ หรือว่าเริ่มหายไปเยอะครับ ก็ตรงที่มี รอยโผล่ออกมานะครับ ก็คือรอย เป็นคล้ายๆเป็นเส้นใยของเขาที่อยู่ภายในยางครับโผล่มา ก็จะต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าอันตรายมากในการเดินทางนะครับ เพราะว่าผมใช้รถมอเตอร์ไซค์เดินทางในครั้งหนึ่งก็ประมาณ ไม่ต่ำกว่าร้อยโลนะครับ ครั้งละสองร้อยโลขึ้นไปนี่ครับ เดินทางไกลแล้วก็ใช้ความเร็วสูงด้วย อยู่ในช่วงประมาณ ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ ต้องเปลี่ยนครับ เดี๋ยวต้องหาร้านเปลี่ยนนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นยางหน้ารถนะครับ ยางหน้านี้ก็ เหมือนกันครับอายุการใช้งานก็ สี่หมื่น โลนะครับผม เพราะว่าข้างหลังเปลี่ยนมาแล้ว หนึ่งครั้งเนื่องจากยางรั่วนะครับก็เลยต้องเปลี่ยน แล้วก็ใช้มาประมาณ สามหมื่น โล ส่วนยางนี้เป็นยางติดรถนะครับยางเดิมๆใช้มาประมาณ สี่หมื่น โลแล้วครับ ก็ถือว่า เริ่มที่จะเสื่อมสภาพแล้วก็หมดสภาพแล้วครับเนี่ยเริ่มมีการแตกแล้วครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนพร้อมกันเลยครับสองเส้น หน้าหลัง อันนี้ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวต้องหาร้านเปลี่ยนครับผม